อยู่กับรายการ Techeasy Weekly
สรุปข่าวไอทีรอบสัปดาห์ค่ะ
เย้ โอเคก็มาอยู่กับรายการ Techeasy Weekly นะครับ เป็นรายการของอาตี๋รีวิวที่จะมาสรุปข่าว IT ในรอบสัปดาห์นะครับ ให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันนะครับผม สัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจน่าอัปเดตกันบ้างครับ
เยอะมากเลยค่ะตี๋ไอใช่ค่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมครับโอเค มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะครับ อันเนี้ยมันสืบเนื่องจากอะไรครับ
ข่าวลือที่ Apple ออกมาบอกว่าอาจจะไม่แถมอะแดปเตอร์กับหูฟังใน iPhone รุ่นหน้า
อันนี้ก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นข่าวร้ายนะ ถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาก็คือโอ้โหนะครับ อันนี้เนี่ยข่าวที่เอามาตรงนี้นะครับ ก็เป็นข่าวลือแต่เป็นจากฝั่ง Android นะครับ ที่มาจากประเทศเกาหลี
เกาหลี
นั่นก็คือ Samsung นั่นเองครับ ถ้ามีสำนักข่าวจากเกาหลีออกมาบอกมารายงานว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย Samsung ก็อาจจะเตรียมตัวไม่แถมหัวชาร์จมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ เอาแล้วทาง Apple เนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลว่าแบบอยากจะลดพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจะลดต้นทุนในตัวของ
อืม
iPhone รุ่นใหม่ด้วยนะครับ
อืม
Samsung ก็เลยเห็นว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราก็ต้องแบบ อันอยากอนุรักษ์ธรรมชาติบ้างนะครับเขาเลยบอกมาให้เหตุผลมาว่าเนี่ยที่อาจจะไม่แถมหัวชาร์จมาเพราะว่าตอนนี้ถ้าซื้อสมาร์ทโฟนไปมันก็ต้องมีแบบว่าสายชาร์จหัวชาร์จอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
บ้าง อืม
ถ้าไม่แถมมาก็อาจจะลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปได้อีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับนี่ก็
อืมอืม
นะทั้ง iPhone ทั้ง Android เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะไม่รอดกันแล้วหรือจะเริ่มไม่แถมอะไรมากันสักอย่างแล้วมั้งเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
นะครับถ้าพี่เหมยปัดคิดว่ายังไงสำหรับถ้าว่าแบบเขาไม่แถมมาจริงๆเนี่ยได้ใช้บ้างไหมได้ใช้บ้างไหม
ใช้สิใช้สิโดยส่วนตัวถ้าเกิดว่าเปลี่ยนโทรศัพท์อ่ะก็คือจะต้องขายเครื่องเก่าไงนึกออกปะมันก็ไม่ได้เก็บปะสายชาร์จอ่ะ
อ๋อมันก็ต้องแบบใส่กับแถมกับเครื่องเก่าให้เขาไปด้วย
เออใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นตี๋ไอนะแบบว่าอย่าง iPhone อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นรุ่นแบบรุ่นกลางๆรุ่นแบบที่ไม่ได้เป็นตัวอย่าง iPhone 11 Pro อย่างเงี้ยที่มันแถม
อืม
fast charge มายังไงก็รู้สึกว่าต้องไปใช้หัวชาร์จอื่นที่มันชาร์จเร็วกว่านี้อ่ะแต่ถ้าเป็นพวก
อืม
Samsung อย่างเงี้ยปกติเขาก็แถม fast charge มาแล้วนะถ้าเขาไม่แถมมาเนี่ย
อืม
นี่ราคาอาจจะลงก็ได้นะครับถ้าเขาไม่แถมมาในรุ่นต่อๆไปนะแล้วต้องรอดูกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันการอัปเดตข่าวลือนี่จะเป็นแค่ข่าวลือนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นแค่ข่าวลือนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่ากระแสไม่แถมหัวชาร์จมาเนี่ยจะเป็นจริงไหมนะครับต้องรอดูใน
ใช่ใช่ ข่าวลืออืม
iPhone 12 ก่อนนะครับ
อืม
ว่าจะเป็นจริงไหมนะโอเคมาในเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตของ CPU ในฝั่ง Android ที่ปกติแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะมีมาในแทบจะทุกปีอยู่แล้วนะครับที่จะอัปเดต CPU ตัวท็อปจากฝั่ง Android ที่ชื่อว่า Snapdragon นะครับเดิมเนี่ยที่เป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเลขธรรมดาไปเลยอย่างตัวท็อปปีนี้เนี่ยคือ
อืม
Snapdragon 865 ใช่ไหมครับถ้าเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเติมคำว่า
อืมใช่
plus ลงไปหรือบวกลงไปในชื่อเลขก็คือเป็น Snapdragon 865 Plus นั่นเองนะครับที่เริ่มจะผลิตเสร็จแล้วล่ะจะเตรียมออกมาแล้วแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความแรงเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 10% เรื่องของความเร็ว CPU แล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอ
อืม
ก็จะเร็วขึ้นมา นะแล้วก็ยังมีเรื่องของเพิ่มความเร็วของสัญญาณ Wi-Fi ด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ย Wi-Fi คนก็เริ่มมีกันทั่วทุกทิศทั่วทุกภาคแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ยิ่งรองรับ Wi-Fi ได้เร็วมากขึ้นก็จะทันท่วงที
อืม
กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง Snapdragon 865 Plus ตัวนี้เนี่ยจะออกมากันครั้งแรกในมือถือยี่ห้อ ASUS ROG Phone 3 นะครับ
อ
อันนี้ก็เป็นแบืบว่าคูณ
ม
ROG อ่ะเขาจะเป็นแบบมือถือเล่นเกมเน้นความแรงอยู่แล้วด้วยนะครับที่จะเปิดตัวเนี่ยตัวนี้จะเปิดตัวในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราจะเห็นว่า 865 Plus เนี่ยแล้วอาจจะต้องมีแบบคะแนนออกมาเทียบกันดูว่ามันจะกลายเป็น CPU ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งยังคงอยู่ที่
อืม
Apple A13 ของเขานะครับที่ยังครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะ
ค่ะส่วนเรื่องถัดมานะคะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัว Thunderbolt 4 ค่ะ อืม
Thunderbolt 4 ได้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อเนาะ
อืม
ซึ่งปกติที่เราคุ้นๆตากันอยู่ก็คือพอร์ต USB Type C หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Thunderbolt 3 นั่นเองนะครับขึ้นชื่อเรื่องของการส่งข้อมูลที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับจากเดิมเนี่ยตัว
อืม รวดเร็ว
Thunderbolt 3 นะครับสามารถส่งข้อมูลเนี่ยได้ความเร็วระดับ 40 กิกะบิตต่อวินาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมา 40 กิกะบิตนะครับเรียกว่ามันเร็วมากๆเลยส่งไฟล์หนังผ่าน Thunderbolt 3 เนี่ยรวดเร็วทันใจแน่นอนและตอนนี้เนี่ยทาง Intel นะครับก็ได้เปิดตัว Thunderbolt 4 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งบอกเลยว่าหน้าตามันจะเหมือนกันเลยนะครับแทบจะเหมือนกันเลย
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าใช้แทนตัว Thunderbolt 3 ได้เลยนะครับ
อืมแต่ว่าเรื่องความเร็วเนี่ยแตกต่างกันแน่นอน
เรื่องความเร็วจะแตกต่างกันไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าความเร็วของเขาอ่ะจะอยู่ที่ 40 กิกะบิตเหมือนกับ Thunderbolt 3 นั่นแหละ
เมื่อ อืม
แต่ว่าในปริมาณสายที่มันยาวกว่ามันจะส่งได้ไม่ drop
อ
ถ้าเป็นปืกติเวลาส่งสัญญาณสายอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับถ้ายิ่งมันมีความยาวสายยาวๆอย่างเงี้ยความเร็วมันก็จะเริ่มตกลงใช่ไหม
ม ค่ะ อืม
อย่าง Thunderbolt 3 เนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก 1 เมตร
อืม
ที่จะได้ความเร็วเต็มๆนะแต่ตัว Thunderbolt 4 นี่ครับเขาบอกว่าสามารถใช้สายที่ยาวได้ถึง 2 เมตรก็ส่งความเร็วได้เต็มๆถึง 40 กิกะบิต
อืม
ซึ่งมันก็มีเพิ่มเติมออกมาอีกนะครับว่าตัว Thunderbolt 4 เนี่ยจะสามารถนะครับส่งสัญญาณภาพในระดับ 4K ได้ถึง 2 จอเลยทีเดียวจาก Thunderbolt 3 มันได้แค่จอเดียวนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณแบบ
อืม
8K 8K เนี่ยได้ด้วยนะเรียกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการส่งสัญญาณมันก็จะรวดเร็วทันใจไปไวมากจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยใช้อะไรนะ USB 2.0 น่ะ
อืม
กว่าจะส่งทีดึ๊บดึ๊บดึ๊บนะนี่ก็เป็นในเรื่องของการเปิดตัว Thunderbolt 4 เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของอะไรครับ
ก็หลังจากที่งาน WWDC นะคะที่ Apple เนี่ยประกาศว่าจะเปลี่ยนชิปจาก Intel เนี่ยมาใช้ชิปที่ตัวเองทำเอง
อันนี้มันก็เลยอาจจะมีสืบเนื่องต่อมานะครับ ซึ่ง CPU ที่เขาจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่า Apple Silicon นะครับ
อืม
อาจจะออกมาในตัว Macbook รุ่นต่อๆไป อันนี้เนี่ยหลายๆ คนก็เริ่มกังวลละว่าถ้าเขาไม่ใช้ของ Intel เนี่ย
อืม
อย่างที่บอกไปที่เป็น Thunderbolt 3 Thunderbolt 4 เนี่ยมันเป็นของ Intel ใช่ไหมครับ ถ้าเขาไม่ใช้
อืม
CPU ของ Intel แล้วเนี่ย Thunderbolt 3 Thunderbolt 4 เนี่ยจะโดนตัดออกไปหรือเปล่า จะกลายเป็นไปใช้
อ๋อ อื่นๆไม่ใช่อันนี้ไหม
อื่นๆที่มัน ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วมันจะช้าลงหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยทาง
อืม
Apple ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้ใช้ CPU แบบ Intel ก็ตาม
อืมค่ะ
แต่ก็จะยังมีพอร์ต Thunderbolt มาให้เราใช้ส่งข้อมูลอย่างรวดเร็วกันอย่างแน่นอนนะครับผม
อืม
อันนี้ก็เรียกได้ว่ามาอัปเดตกันให้เพื่อนๆได้รู้ข่าวสารไอทีรอบโลกเลยนะครับนะก็อยากจะฝากเพื่อนๆเนี่ยกับรายการ Techeasy Weekly นะครับที่จะมาคอยสรุปข่าวไอทีรอบสัปดาห์ให้เพื่อนๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากแชร์ไปด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาเจอทั้ง Techeasy Weekly มาเจอการอัปเดตข่าวสาร มาเจอการรีวิวดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ ice แล้วก็พี่เหมยปัดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ใน Techeasy Weekly ครั้งหน้า สวัสดีครับ